สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้รับของจาก เทียมูนะคะ เราสั่งมาจากจีนนะคะ ชื่อเว็บไซต์ชื่อเทียมู เป็นหลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ซึ่งแบบว่า มันยังมีแสงอยู่ เมื่อกี้ยังติด ถูกมากทุกคน อยากบอกว่าถูกมากนะคะ สี่ชิ้นนี้นะคะ สี่ชิ้นนี้นะ สี่ชิ้นนะคะ สิบสามโครนเองอะ ถูกมาก ก็เลยต้องจัดมาสักหน่อยจ้ะ ไป ไปติดตั้งกันค่ะ ไปจ้ะ ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะไปเอาแบบว่าที่เป็น อ่า อิเล็กทริกนะคะ ที่ยิง แต่สามีบอกให้เอาอันเนี้ย ไป ไปดูกันว่าจะได้ปะ ติดตรงนี้ ตรงนี้ นี่รถลูกค้านะคะ อันเล็กกระจิ๊ดอย่างนี้เออลงจริงด้วย <laughs> อย่าเถียงนายช่างนายช่างบอกว่าให้กดลงไป ที่จริงเขาบอกให้ทุบมันลงไป แต่เรากดก็ น่าจะพอ น่าจะเพียงพอละก็จะเป็นงี้ เห็นไหม ก็โอเคนะ เอามือปิดอย่างนี้ ก็ work นะ <laughs> โอ้ย วันนี้น่าจะมืดไว โยกโยก ไอ้เจ้าตรงนี้เลย อืม เรียบร้อยทะดา ไปดูข้างนอกกันว่า หน้าตาจะสวยขนาดไหน Klart. Ja. Det är mjuk. Jag tror att det ska vara, nej, det ska bli väldigt hård. Det är inte hård. นี่ นะ ก็มาเทสนะคะ เขาบอกว่ากลางคืน สวยแน่นอน โชว์เรียบร้อยจ้า เย้ เก่งไหม เราสามารถนะคะ สวยมาก ถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำอีกหลายๆอันนะคะ เดี๋ยวจะดูก่อนนะคะ คืนนี้ว่า ผลมันจะออกมา สว่างแค่ไหนนะคะ ถ้าไม่งั้นก็คงจะต้องแบบว่าซื้อมาแล้วก็ติดให้มันถี่ขึ้นแนวนั้น รอดูนะจ๊ะตอนกลางคืน ตอนนี้ก็เข้ามาชมในเยี่ยมเยียนบ้านผักของเรานะคะ จะเข้ามารดน้ำ ประตูเปิดนิดหนึ่ง หรืออาจจะไม่นิด โอ้โห ข้างในนี่แบบร้อนละอุ มากทุกคน ว้าว นี่มีเห็ดด้วยนะ เห็ดงอกแล้ว <laughs> ล้อเล่นนะคะ ล้อเล่น อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรอ่ะ ปลูกไว้จำไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าใช่ฟักทองไหม หรืออะไร หรือแตงกวา หรืออะไร ใบใหญ่มาก แต่ไอเนี่ย ว้ายตายแล้วลูก หนู หนูจะออกโอโปแอปแปะอย่างนี้ไม่ได้นะลูก น่ารัก ขอบคุณค่ะ เก็บได้ยัง เก็บได้ยังทุกคน เก็บได้ยัง เออ โอ้ ลงไปหนึ่งเม็ด ลืมเลยกินดิบได้หรือเปล่า แต่มันก็อร่อยดีนะ อร่อยดีนะทุกคน และนี่กะเพราของเรานะคะ เป็นกะเพราบ้านจากที่เมืองไทยนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะทุกคน แต่อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่นี่กะเพรา โอ้กลิ่นเธอ กะเพราขนมาก และนี่ก็คือพริกนะคะที่ปลูกไว้ ใกล้แล้วนะจ๊ะ ใกล้ตายแล้ว <laughs> น้ำไม่ลดเลย อุ้ยอันนี้แก ผักชีของฉัน อุ้ยเยอะมาก โตด้วย ว้าว เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ มาชิมสิ เป็นยังไง เขาบอกว่าอูมามิมาก แล้วก็ นี่คือบลูเบอร์รี่ของเรานะคะ เป็นบลูเบอร์รี่จากอเมริกา โอ้ my gosh มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ หนูมาแล้ว อันนี้หนูก็มาแล้วนะคะ สวยงามมาก อันนี้น่าอันนี้น่าจะผัดนะคะ เนี่ย ส่งในส่งผัด โอ้ เยอะ เริ่มมาแล้วค่ะ เย้ และนี่จ้ะ ที่ปลูกไว้นะคะ อืม เพาะไอ้นี่ไว้ เอะอะไรนะ มะระขี้นกของคนที่นี่นะคะ และนี่สตรอเบอรี่เริ่มมาแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า สตรอเบอรี่นะจ๊ะ มาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะ กะเพราก็แตกยอดนะคะ แข่งกันแตกนะคะ ขอบอกตั้งแต่โดนเด็ดไปเมื่อวัน เมื่อสองวันเอง ดูวันนี้สิคะ แตกกันแบบว่าเยอะแยะ ไว้แล้วก็ขอกินหน่อยนะคะ ชื่นใจเนาะ เข้ามาเด็ด <sighs> ผักชีเรานี่เป็นอะไรที่แบบว่า อร่อยมาก นี่ มือของเรานะคะ นี่ก็คือผักชี ใบของมันนะคะ เห็นไหม เขาบอกว่าเลิศมากแม่ นี้น่าจะเก็บได้แล้วนะทุกคนเนาะ <laughs> เริ่มแล้ว เริ่มจะเป็นดงเป็นดอกเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแบบ มาจากปีต่อปีต่อปีต่อปีเลยนะ ปล่อยให้มันโตแล้วก็ปล่อยให้มันเป็น พันธุ์ของมันเองนะคะ สุดยอดมาก อันนี้ปลูกคะน้าไว้นะคะ เดี๋ยวสักพักมันคงคงจะขึ้นเพราะเพิ่งหว่านลงไป รอดูรอดู แต่ที่รู้ตอนนี้ ดีใจมาก <laughs> โอ้โห ดูสิ นี่ มะเขือเทศลูกแม่ หนูจะออกดอกตอนนี้ไม่ได้นะลูก เบาๆ ต้องโตก่อน ต้องโตก่อนอะไรก่อน ไม่ได้ สุดยอดจริงๆ นี่ก็ออกเต็ม เริ่มเป็นดอกที่หัวแล้วนะคะเนี่ย มันจะตกลงมาข้างล่าง อืม ชื่นใจมาก บ้านผักของเราเอง บ้านผักสุขสันต์ <laughs> เห็นแค่นี้ก็ปลื้มใจแล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ ไอ้ผลิตภัณฑ์ ผลิตผลก็ได้ไม่ค่อยมากนะคะ แต่ได้แบบว่า ความสนุก ความที่แบบว่าเรามีเขาแล้วเราไม่เหงา เรามีอะไรทำอย่างเงี้ย และอีกอย่างเป็นผักที่แบบว่า เรากินน่ะ และอีกอย่างนะคะ ไอ้ผักชีเนี่ยที่ปลูกเนี่ย เพราะว่า เราบ้านเราเนี่ยชอบทำซุป ชอบทำแกง เอ่อ ต้มจืด พวกก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็พะโล้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่า หนึ่งในเครื่องปรุงแบบว่าหรรษามาก ไม่ว่าจะเป็นการหมักหมูหมักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่ามันก็ต้องใช้เนาะ เพราะมันจะหอมมาก ใช่ไหม หลายๆบ้านคงทำ และดูหน้าบ้านแล้วนะครับ จะเป็นทุ่งนี้เลย อย่าไอ้ไม้ยังไม่มา ดอกสีเหลือง ดอกนี้เขาบอกเอาไปทำเนยนะคะ อืม เดี๋ยวม้าก็มากิน แต่เขาก็จะปล่อยม้ามาเข้าคอกนะคะ เข้าคอกนี้ ม้ามาพักร้อน <laughs> แล้วนี่ท่าทางปีนี้น่าจะไม่ได้ออกอะไรกับเขาเลยลูกเอ้ย นี่สามีตัดนะคะ สามีบอกว่ามันเป็นต้นไม้ที่เราไม่ได้ต้องการ มันโตมาแล้ว เราก็บอกว่า เหรอ นั่นมันต้นเชอรี่ของฉัน ที่ฉันซื้อมาปลูก เขาตกใจแรงมาก <laughs> ตัดไปแล้วเรียบร้อย ตัดตอนด้วย ยังดีที่งอกให้นะคะ ตอนนี้ก็บอกเขาว่าห้ามตัด ไม่งั้นตัดกระจุย ย้ายถึงเวลาตัดนะคะ เราจะตัด <sighs> สัมบรกุ้ยมาก ตอนนี้หญ้าก็เริ่มเขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะคะทุกคน โชคดีหน่อยที่วันนี้มี แดด ที่วันนี้มีแดด เดี๋ยวนี้ปักก่อน <laughs> ไว ต่อย ช่างมัน <laughs> ว้าย โอเค เดี๋ยวไปดูเย็นเอคืนนี้กันนะคะว่า ไฟจะเป็นยังไง ถ้ามัน ผ่านไปได้ด้วยดี เราก็จะซื้อมาอีก ติดที่เต็มเลย ชอบ <laughs> โอเคค่ะ ไปดูกันค่ะ
เห็นไหมทุกคนก็ได้อยู่นะ สวยงามอร่ามจิตนะจ๊ะเนี่ย นี่ก็กลางคืนแล้ว นี่ นี่ทางไกลนะจ๊ะ และนี่ก็จะให้ดูแบบไกลๆ โอเคนะ ผ่านเลย